สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ <laughs> สวัสดีวันอังคารเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ยังอยู่ดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็มาเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ บ่สำบายอยู่ แต่ว่าโตบ่ได้ฮ้อน แล้วก็บ่ได้ปวดเมื่อยเนาะค่ะเนาะ ก็มีแค่น้ำมูก แล้วก็เจ็บคอ เสียงเปลี่ยนซื่อๆ น้ำมูกไหลแฮง <laughs> เอาบรรยากาศหลังโรงเรียนเป็นน้ำแข็ง อากาศติดลบค่ะ ออกข้างนงข้างนอกก็ โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งอากาศหนาว บรรยากาศมีแดดอยู่ แต่ว่าอากาศติดลบเนาะค่ะเนาะ ถนนหนทางก็มื่นอยู่เด้อพี่น้อง เห็นเขาว่าเสาร์อาทิตย์นี้หิมะสิตกว่าซั่นเด้ แต่ก็บ่รู้ว่าตกหลายตกน้อยเนาะค่ะเนาะ ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพเนาะค่ะ อีนางก็ดูแลสุขภาพอยู่ แต่ว่าขอเฮ็ดงานก่อน <laughs> ขอเฮ็ดงานก่อนเนาะค่ะเนาะ จนต้องได้ใส่หมวกเข้าเฮ็ดงานพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีนางก็ทำความสะอาดก็มันก็มีได้ย่างออกข้างนอกเนาะค่ะ ก็มาทักทายพี่ๆน้องๆ FC ยังอยู่ดีอยู่ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปเลย คลิปถ่ายไว้อยู่ แต่ว่าเมื่อวานนี่เลิกงานกลับบ้านก็กินคงกินข้าวเสร็จ ถ่ายคลิปเสร็จก็ยังบ่ทันได้ตัดต่อเนาะพี่น้อง บ่มีเวลา ก็เข้านอน เมื่อคืนนอน เข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่มเด้ 3 ทุ่มกว่านี่ล่ะ เข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่มกว่า ก็ตื่นมา รู้สึกตื่นมาประมาณสองเทื่อสามเทื่อ กระหายน้ำ กระหายน้ำ แล่นลงมากินน้ำ กระหายน้ำ โอ้ย ก็อีนางก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างานของอีนางแต่ละงานมันก็บ่ได้หนักอิหยังมากมายอย่างที่บอกนั่นล่ะ แต่ว่ามันแค่จั่งใดล่ะ ยืนแล้วก็เดิน แค่นั้นเอง ก็ทำความสะอาดโรงเรียนทำเรื่อยๆ บ่ได้รีบร้อนอิหยังพี่น้อง เฮ็ดงาน คนเฮาบ่จำเป็นที่จะต้องเฮ็ดงานจนตายเนาะค่ะ เฮ็ดงานมันบ่ได้ตาย ถ้าเกิดว่ามันหนักเกินไป เฮาก็ต้องฮู้ตัวเจ้าของเนาะพี่น้อง อีนางฮู้ตัวเจ้าของอยู่เนาะค่ะ งานมันบ่ได้หนักอิหยังหั้นนะ คันผู้ใดเฮ็ดงานจนตายนี่ก็ถือว่าโง่อยู่ แต่อีนางก็บ่ได้โง่ปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เมื่อยก็พักอยู่ เมื่อยก็พักอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ็บเป็นไข้นิดๆหน่อยๆ เป็นหวัดซื่อๆ มันก็บ่ได้อิหยังมากมายน่ะนะ ก็บ่จำเป็นต้องหยุดงานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าหยุดงานก็คือสองงานสามงานก็หยุดเบิดเลยจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> อีนางกำลังสิตัดสินใจเข้างาน สมัครงานใหม่ก็คืองานโรงเรียนอีนางสิเบิดสัญญา ถามว่าเบิดสัญญาแทนคนอื่นเดือนมีนาเนาะ ถามว่าอีนางมีงานบ่ ก็มีเรื่อยๆ แต่ว่า อีนางอยากจะลองใหม่ๆ เบิ่งจั่งซี้นะ อย่างเช่น ดูแลผู้ป่วยหรือไปทำความสะอาดบ้านให้กับคนชราที่เขาไม่อยากเข้าบ้านพักคนชราที่เขาอยู่บ้านเจ้าของจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็จะมีหน่วยงานไปดูแลไปทำความสะอาดให้ถึงบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วอีนางนี่มีใบขับขี่สามารถขับรถได้จั่งซี้นะ ไปไสมาไสก็ได้จั่งซี้นะ อีนางกำลังคิดที่จะเปลี่ยนสายอาชีพเบิ่ง แต่ว่ามันก็อยู่ในสายอาชีพทำความสะอาดนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ของเขตเทศบาลเดียวกันนี่ล่ะ กำลังคิด คืออีนางสองจิตสองใจ เพราะว่าอีนางบ่อยากเฮ็ดงานกับเด็กน้อย อย่างเช่น ดูแลเด็กน้อยอนุบาล หรือว่าคนเฒ่าจั่งซี้นะพี่น้อง คนเฒ่าคนป่วย เพราะอีนางเป็นคนที่บ่ค่อยจะใจเย็นเท่าไหร่ <laughs> เนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องลองเบิ่งพี่น้อง อีนางอาจจะชอบก็ได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย น้ำมูก คลิปนี้อีนางก็มาทักทายพี่น้องๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้หายไปไส ยังอยู่ดีเด้อค่ะเด้อ สู้ๆ ค่ะ มีงานทำก็ทำไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ FC ที่ทักทายกัน คอมเมนต์เข้ามา ไอ้โพสต์ที่อีนางโพสต์ไปว่า ขยันวันนี้พรุ่งนี้ก็ตาย แล้วอีนางเว้าเล่นเด้อพี่น้อง เว้าเล่นหัวๆ ไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> อีนางเว้าเล่นเว้าหยอกเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าคิดหลายกันเนาะค่ะเนาะ เออ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย